เออท่านคีนมากเลยเรื่องประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่เก่งมากกว่านั้นก็คือการถ่ายทอด ระวังนะใครจะไปถูกท่านป้ายยาเข้า ท่านถ่ายทอดเก่งมากเลยแล้วพูดเป็นฉาก เออผมพยายามจะพาเด็กๆไป พิพิธภัณฑ์ไม่ได้แปลว่าผมจะไปป้ายยาเด็กแต่ผมจะไปให้ให้ ท่านผอพิพิธภัณฑ์เป็นคนป้ายยาให้เพราะว่าท่านท่านต้องทำได้ดีแน่เลยผมไปสองครั้งไม่เจอเลยทั้งสองครั้ง ท่านบอกว่าท่าน ท่านมีภารกิจสองที่แล้ว มีภารกิจในวันที่ผมไปพอดี นี่อันนี้คือต่อว่า ต่อจากนี้ไป จริงๆผมมีเรื่องเยอะเลยผมมีเรื่องผีด้วยนะ เออมีเรื่องผีด้วย
มีจัดโครงการครั้งที่สองไหมคะอาจารย์เอ
และ อืม ลองถามอาจารย์เอดิเรื่องจริง ที่ผมตั้งตั้งอะไรนะ อาคารตำนานเมืองเนี่ย เฮ้ยผมเจอผีเขาเต็มที่เลย แล้วทุกคนน่ะถามได้เลยว่าเจอไหมเจอแล้ว อย่างที่อย่างที่อยากจะบอกก็คือประวัติศาสตร์นะ อย่าไปแตะนะ ถ้าท่านไม่ว่า ถ้าท่านไปแตะเมื่อไรประวัติศาสตร์จะกระโจนใส่ท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า ผมส่งต่อให้อาจารย์นะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์วันชัยนะคะ คุยสนุกมากนะคะทำให้เราได้ได้ติดตามกันเป็นช็อตต่อช็อตเลยนะคะหลายคนก็ต้องถามอาจารย์เอแล้วค่ะว่าเรื่องผีนี่เป็นยังไง อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์วันชัยนะคะะต่อมาค่ะขออนุญาตนะคะให้ท่านภูธรภูมิทนผู้ทรงคุณูปการต่อแผ่นดินวันนี้หัวข้อสำคัญอยู่ที่ท่านทั้งนั้นเลย ของหัวข้อทำไมเมืองนี้ชื่อสิงห์บุรีด้วย และสิบเรื่องใหม่น่ารู้เกี่ยวกับสิงห์บุรีด้วย อย่างไรก็ตามให้ท่านได้เกริ่นเรื่องราวของท่านก่อนได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
นมัสการครับ นมัสการ นมัสการครับพระอาจารย์ครับได้ เคยพบพระอาจารย์ตั้งแต่นานมาแล้วมาวันนี้นับเป็นสิบปีนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านผู้บริหารจังหวัด สิงห์บุรีและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตัวเองเนี่ย ชื่อนายภูธรเนี่ยนะครับ ทำงานอยู่จังหวัดลพบุรีนะฮะ แล้วก็ งานที่ผมเริ่ม ทำในภาคประชาชนเนี่ย นั่นก็คือ ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี นะโดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองยุคกนู้นเนี่ยที่เป็น ข้าราชการบ้างประชาชนบ้างพ่อค้าวานิชบ้าง คนทั่วไปบ้างเนี่ยรวมกัน ก็ปีนี้ก็ห้าสิบสองปีแล้ว เมื่อเหลือบมายังจังหวัดใกล้เคียง ก็ได้พบว่า จังหวัดใกล้เคียงในที่นี้เน้นที่สิงห์บุรีก่อนนะครับก็ไปพบว่าที่สิงห์บุรีเนี่ย มีผู้คน ที่รักท้องถิ่นแล้วก็สนใจเรื่องท้องถิ่นเนี่ย แล้วก็ ค้นคว้าศึกษาเยอะไปหมด นะฮะเมื่อก่อนในศูนย์วัฒนธรรมโรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมชั้นยอดนะของภาคกลางประเทศไทย นะมีนักวิชาการมีการจัดโบราณวัตถุมีการจัดกิจกรรมต่างๆนานา ก็ได้พบปะกับทางจังหวัดสิงห์บุรีหลายหลาย หลายหลายสิบครั้ง ยกตัวอย่างเช่นชื่ออาจารย์จรัสศรีเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะแล้วอาจารย์อีกท่านหนึ่งผู้ชาย อาจารย์ขจิต
ขจิตนาวีระค่ะ
ใช่ครับนะ อาจารย์ขจิตครั้งหนึ่งนอกเรื่องนี้นะ พาไปดูบ้านท่านอยู่แถวๆทางข้างบนเนี่ยแล้วบ้านท่านเป็นหางมี เรือนไทยเนี่ยนะมันมีเขาเรียกกันว่าส่วนประดับ หน้าจั่วอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งเขาเรียกกันว่าตัวเหงารู้จักใช่ไหม ตัวเหงานะ เป็นคล้ายๆหัวควายนะเขาควาย อีกแบบนึงก็คือหางปลา รู้จักนะคนรุ่นนี้รู้จักคนรุ่นต่อไปจะไม่รู้จักละ ปรากฏว่าบ้านอาจารย์ขจิตเนี่ย หางปลาสวยมาก ผมตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเรือนไทยมันถึงได้ดีผมรู้จักเรื่องหางปลากับตัวเหงาดี ทำแต่ไม่เคยหาความหมาย ก็ถามอาจารย์ขจิต ก็ไม่ได้คำตอบ วันหนึ่งไปที่ วังพระตำหนักสิริยาลัยที่อยุธยา ปรากฏว่าอาคารทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวเหงาหมดเลยนะ ไม่ได้ ทำโค้งตรงปลายเออขอโทษเป็นหางปลาหมดเลยไม่ได้ทำโค้งตรงปลายเป็นตัวเหงาแบบเรือนไทยทั่วไป ไปได้ความรู้จากที่นั่น เพราะท่านสถาปนิก ท่านถ้าจะไม่ผิดชื่อหม่อมราชวงศ์มิตรอรุณเกษมศรี แต่ตัวท่านไม่ได้เป็นผู้อธิบายเองนะ ก็อธิบายให้ฟังว่า อันนี้ต้องเล่า เล่าให้ฟังเผื่อจะได้สืบทอดหรือไปแก้ไขต่อไปถ้าไม่จริง ก็มีผู้ถ่ายทอดมาให้ฟังว่าถ้าบ้านนั้นเนี่ย ผู้เป็น สตรีเป็นเจ้าของเนี่ย นะหรือเป็นใหญ่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยบ้านนั้น จะตกแต่ง ขอบจั่วหลังคาเป็นรูปหางปลา เพราะตำหนักศิริยาลัยนั้น เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงนะครับอันนี้คือความรู้อันนี้เล่าเรื่องอาจารย์กระจิตเลยเล่าแทรกไปไม่รู้ว่าหางปลาบ้านอาจารย์กระจิตยังอยู่ไหมจนวันนี้เพราะมันผ่านไปแล้วตั้งเสียสามสิบปีสี่สิบปีแล้วแต่ได้หลังจากที่ได้พบกับชาวสิงห์บุรีเนี่ยก็รู้ว่าสิงห์บุรีเนี่ยมีกลิ่นอายของในการ จะมีผู้มีจิตสาธารณะจะร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลบ้านเมือง เช่นเดียวกับลพบุรี ไม่ได้ต่างกันตรงไหน แล้วก็การเวลาผ่านไปก็พบปลาปลายไปเรื่อยๆนะครับ พยายาม ให้กำลังใจหรือว่า กดดันด้วย ในการที่จะต้องมีชมรมขึ้นมาที่นี่ให้ได้ ทำหน้าที่คล้ายๆกับลพบุรี หนึ่งรักษาอนุรักษ์โบราณโบราณวัตถุสถานของเมืองให้การศึกษา แล้วก็ อาจจะเป็นข้อหนึ่งด้วยนั่นก็คือ ถ้ามีแรงก็อนุรักษ์หรือกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันอนุรักษ์ดูแล มาถึงวันนี้ก็เป็นวันปฐมฤกษ์ที่เห็นภาพนี้นะครับผมก็ดีใจ หลังจากผ่านการ พบปะพูดคุยมาอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ ปี ครับก็คิดว่าเห็นอารมณ์เห็นบรรยากาศแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้การอนุรักษ์โบราณวัตถุสถาน การเผยแพร่ข้อมูลความรู้เพื่อสร้างความภาคภูมิใจ สร้าง ผลประโยชน์รายได้ สร้างความรู้ให้กับ คนสิงห์บุรี หรือทำเรื่องสิงห์บุรีให้ที่รับรู้กันในประเทศไทยนะครับ งั้นเมื่อ ประธานชมรม คนปัจจุบันเนี่ยคนแรกเนี่ย พี่เอเนี่ย เชิญผมพูดผมก็เลยบอกว่าพี่เอ ถ้าเชิญผมพูดเนี่ยผมก็ขอพูดอยู่สอง สองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่ง ผมข้องใจมานานว่าที่มาของจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย ชื่อจังหวัดเนี่ยมาจากอะไร นะเข้ามาเนี่ยก็จะมีรูปสิงห์หรือราชสีห์เนี่ยปรากฏอยู่ อย่างนี้เป็นต้น เมื่ออ่านไปอ่านไปก็เขียนกันมากมายก่ายกองเนี่ยก็จะบอกว่า มาจากตำนานสิงห์บุรี เฉพาะถิ่นที่นี่ นะ ซึ่งเรื่องพระเจ้าสิงหพาหุใช่ไหม นะครับแล้วก็ว่ากันไป ผมก็บอกว่า ก็อย่างบอกประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยมี ใคร เกิดทัน และมีการตีความและมีการวิเคราะห์กันต่างๆนานาคนที่พูดครั้งแรกเรื่องมาจากตำนานพระเจ้า สิงหพาหุเนี่ย ก็อาจจะจินตนาการก็ได้ นะไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นแฟกต์ไม่ใช่ความจริง ในเมื่อจินตนาการแล้วผมขอจินตนาการต่อ แต่ด้วยมีเหตุผลอื่นประกอบ ผมอยากจะบอกว่า